ตอนนี้ผมก็อยู่ในประเทศซีเวอร์ทาวน์นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมา ยังไงดีอะครับ ผมก็ จะลองเล่น roleplay จริงจังดูนะครับผมว่า ไม่รู้เลยครับแบบคือผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับพวก roleplay อะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบอยากกลับมาลองเล่นดูนะครับ ก็ อย่างแรกใครที่แบบจะเล่น roleplay ก็คือต้องแต่งตัวให้มันดีๆก่อนครับ ก็ แต่งตัวให้มันแบบเป็น role เราอะครับ เราอยากเล่น character แนวไหน นี่นะครับผมก็จะเล่นประมาณนี้เนาะ ฮัลโหลครับพี่โรนครับ พี่โรนครับกด N พูดครับฮัลโหล นี่ครับผมก็ไม่เป็นไรนะอันนี้คืออะไรอะสุ่มหมู่บ้าน อ๋ออันนี้มันไม่ใช่ roleplay นี่หว่า ก็โอเคครับไม่เป็นไรผมก็จะจริงจังประเทศนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ประเทศก็เหมือนประเทศร้างนะครับไม่มีเหี้ยอะไรไม่มีหีแตกอะไรเลยนะครับ ก็ ประเทศหัวกระดอเหี้ย เฮ้ยขอโทษครับพี่ ขอโทษครับขอโทษครับเป็นไรไหมครับพี่ครับ พี่ชายครับฮัลโหลครับพี่ชายครับฮัลโหล
ครับ
เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับขอโทษครับ พี่ครับฮัลโหลครับส่วนใหญ่เขาไปอยู่ตรงไหนกันนะครับ
อะไรนะครับ
ส่วนใหญ่เขาไปอยู่ไหนกันนะครับ
ส่วนมากก็จะ404ครับ
4.4นี่มันคืออะไรครับ
404ครับ
404มันคืออะไรอ่ะ
มันคือ training แบบที่เราซ้อมก็ได้แล้วก็แบบที่อยู่อ่ะ อันนี้คุณได้รถมาใหม่เหรอ
มันแจกฟรีอะครับ
อ๋อ
พี่พาพี่อันนี้คือพี่จะไปไหนอะ
จะไปโพหินจะไปโพของอะครับ
อะ อะไรนะ
จะไปโพของครับ
ขอไปด้วยได้ไหมอะ
ได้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 อันนี้อยู่บ้านไหนครับเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมไปเก็บรถก่อน อืม
นี้มันเปิดประทุนได้ด้วยนะ
ทำไงอะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดดู
กองกดตัวจีได้ปะ
กดตัว J เหรอ
ครับ
เฮ้ย
ป้า
ได้ เฮ้ยเจ๋งจัดรถแจกฟรี
อยู่เอเบล
แล้วรถพี่นี่ราคาเท่าไหร่อะครับอยากได้จัง
อันนี้เปิดอันนี้ได้ครับประชา
แพงไหมครับ OC เหรอ
ได้ได้ได้ โอ้ย
อ้าวเผลอกดค้างโทษทีครับพี่ ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
อ้าวได้
ได้พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยลูกกะหรี่ ได้พ่อมึงไงกระจอก <laughs> โดนกูหลอกไอ้เหี้ยโดนกูหลอกเซิร์ฟตูดไอ้ควยได้รถแรงมาขับฟรีไอ้น้องเอารถฟรีอุ้ย อุ้ย ขอโทษครับพี่ เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยฮัลโหลครับพี่ชายพี่ชายครับพี่ชายครับฮัลโหล พี่ชายครับฮัลโหลขอโทษ
ฮัลโหลครับขออนุญาตรายงานนะครับเรือนนะ
ครับครับ
รายงานอะไรครับ
รายงานนะเรือนนะ
รายงานอะไรครับ พี่ครับผมขอนะครับรถคันนี้
เดี๋ยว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 
อ้าวอะไรครับ ขอดีครับรถคันเนี้ย รถพี่สวยดีอ่ะผมขอนะ เอามาด้วยกันก็ได้ครับ อ้าว พี่ไม่สนใจมาด้วยกันเหรอครับ เออมาด้วยกันดีกว่าครับผม อันนี้พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้ชื่อเอสตันครับเพิ่งเข้ามาเล่นครับ
อ๋อ ครับผมพี่เอตัน เฮียนี่ก็เสือกโง่อีก ไปเดี๋ยวผมไปให้คุณตำรวจช่วยนั่น คุณเอตันนี่มาเรียนประเทศนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
อะไรนะครับ
คุณมาเรียนประเทศนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมเข้ามาเล่นเฉย
สนุกไหมอ่ะ
ๆผมเพิ่งเข้ามาเล่นเองครับ
สนุกไหมครับ
ก็สนุกนะครับ
อุ้ย รถใครเนี่ย เชียมันตามมา